สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่ออัมพรขัดศรีใส เป็นอนุศาสนาจารย์คริสตจักรประสบกิตติคุณและรับใช้พระเจ้าในตำแหน่งผู้ประสานงานคริสตจักรภาคที่3ลำปางนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงเลือกและเรียกเราทั้งหลายให้เป็น ครอบครัวเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าท่ามกลางคนมากมายนะคะในหลายสิบล้านคนในประเทศไทยของเราแต่พระองค์ทรงเจาะจงเลือกแล้วก็เรียกเราให้เป็นบุตรของพระองค์ ข้าพเจ้าเคยถามตัวเองหลายครั้งว่าทำไมพระเจ้า ทรงเรียกข้าพเจ้าแล้วก็พระองค์ทรงมีพระประสงค์อะไรในชีวิตของข้าพเจ้า และพระเจ้าทรงเรียกให้ข้าพเจ้าเป็นแค่ เพื่อที่จะได้รับความรักจากพระเจ้าเท่านั้นหรือว่าให้ได้รับความรอดจากพระเจ้าเท่านั้นหรือเปล่า พระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรในชีวิตของข้าพเจ้าที่พระเจ้าอยากจะให้ข้าพเจ้ากระทำบ้าง เมื่อข้าพเจ้าได้ศึกษาและเรียนรู้ในพระวจนะของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็พบคำตอบถึงพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้าเองที่พระองค์ทรงเลือกแล้วก็เรียกข้าพเจ้าให้เป็นบุตรของพระองค์ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบในหลายๆคำตอบแล้วก็อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะค้นพบแล้วก็ได้นะคะ ข้าพเจ้าจึงอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในหัวข้อพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราจากพระวจนะของพระเจ้าพระธรรมมีคาบทที่6ข้อที่8นะคะซึ่งเขียนไว้ดังนี้ว่ามนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดีและพระยาเวห์ทรงพระประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้ทำความยุติธรรมและให้รักความเมตตาและให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มีอยู่3สิ่งด้วยกันนะคะซึ่งเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ปรารถนาที่จะให้สำเร็จในชีวิตของเราผู้เชื่อทุกคนนะคะนั่นก็คือ1ให้ทำความยุติธรรม2ให้รักความเมตตาและ3นั่นก็คือ ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจนะคะให้เราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เรามาดูในข้อแรกก่อนนะคะก็คือให้ทำความยุติธรรม คำว่าความยุติธรรมหมายถึงเที่ยงธรรม ไม่เอ็นเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ชอบด้วยเหตุผลนี่คือความหมายของคำว่ายุติธรรมพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ในชีวิตของเรานั่นก็คืออยากให้เราทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในชุมชนนะคะในสังคมในประเทศชาติที่เราอยู่นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าทรงเลือกเราเนาะ ทำไมพระเจ้าจึงทรงอยากให้เราทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นก็เพราะว่าในสังคมมนุษย์เราเนี่ยความยุติธรรมมันเกิดขึ้นยาก แล้วก็มันถูกบิดเบือนไปไม่เที่ยงตรงอันเนื่องมาจากอาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนไทยเองเรามีคำว่าเกรงใจนะคะเกรงใจแล้วก็ เหตุผลอันที่สองที่ทำให้ความยุติธรรมมันบิดเบือนไปนั่นก็คือข้อมูลข่าวสารซึ่งเราอาจจะได้รับไม่ครบถ้วนนะคะแล้วก็ เป็นเหตุให้ทำให้เราเนี่ยอาจจะเข้าข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็เอ็นเอียงไปทำให้ความยุติธรรมเนี่ยในสังคมของเราไม่อาจที่จะเกิดขึ้นได้พระวจนะของพระเจ้าจึงย้ำเตือนให้เราว่าให้เราเป็นคนหนึ่งที่ทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมนะคะเพราะว่า เราเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าเรามีธรรมชาติของพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้แก่เรา นะคะเพราะฉะนั้น คำว่าความยุติธรรม มีอยู่สองคำก็คือยุติและธรรมนั่นก็คือ เมื่อมีเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นพระเจ้าปรารถนาที่จะให้ผู้เชื่อของพระองค์ยุติความขัดแย้งหรือความเห็นที่แตกต่างด้วยธรรมะหรือความถูกต้องนั่นเองนะคะ อันที่สองนั่นก็คือให้รักความเมตตา ให้รักความเมตตาหมายถึงความรักและก็ความปรารถนาที่จะอยากให้ผู้อื่นมีความสุขรักความดีมีน้ำใจองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการสำแดงความเมตตาเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ทรงเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ พระองค์ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมแต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาด้วยเหมือนกัน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงปฏิเสธความบาปทุกชนิดแต่พระองค์ไม่ได้ปฏิเสธมนุษย์ผู้เป็นคนบาปแต่พระองค์ทรงยอมพระองค์เองลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์และ ยอมสิ้นพระชนบนไม้กางเขนสำแดงความรักและเมตตาต่อเราผู้เป็นคนบาปทั้งหลายด้วยการยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเรานะคะที่พระองค์ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเป็นการสำแดงความเมตตาเพื่อจะนำเราคืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้ากลับคืนสู่ความสุขกับพระองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นจึงเป็นความจริงที่ว่าเรา จะต้องเป็นผู้หนึ่งที่ทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมแต่ถึงกระนั้นเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะต้องทำให้เกิดความเมตตาเกิดขึ้นในสังคมด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อเราทำให้ความยุติธรรมตัดสินทุกอย่างอย่างถูกต้องต้องทำด้วยความรักและเมตตา อีกตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ เห็นถึงภาพของความเมตตาเมื่อเราเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นก็คือภาพของแม่ชีเทเรซานะคะที่ได้แสดงความเมตตาทำงานเพื่อผู้ที่ ทุกข์ยากที่อยู่ในดินแดนที่ขาดแคลนนะคะแล้วก็ ท่านได้ทำงานโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเพียงแค่อยากจะเห็นเด็กแล้วก็ผู้ทุกข์ยากเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วในชีวิตของเราล่ะเราได้สำแดงความเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางชีวิตของเรายังไงบ้างนะคะในพระวจนะของพระเจ้าพระธรรม1ยอห์นบทที่3ข้อที่17 18กล่าวไว้อย่างนี้ว่าแต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังใจจืดใจดำไม่สงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นอย่างไรได้ลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยคำพูดแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริงนะคะพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรารักความเมตตานั่นก็คือให้ความรักของเราสำแดงออกมาเป็นความเมตตาต่อผู้อื่นด้วยการกระทำนะคะและสุดท้ายในพระประสงค์ของพระเจ้าต่อชีวิตของเราผู้เชื่อนั่นก็คือดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ ความถ่อมใจก็คือการที่เราตระหนักอยู่เสมอว่าเราไม่ได้ดีไปกว่าผู้อื่นเราไม่ได้เก่งกว่าผู้อื่น เราไม่ได้ประเสริฐกว่าผู้อื่น เรายังเป็นผู้ที่มีความบกพร่องและเราไม่ได้รู้ทุกสิ่งเมื่อเราตระหนักรู้อยู่แบบนี้นะคะก็จะทำให้เราสามารถที่จะยอมรับการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความถ่อมใจตรงข้ามกับความเย่อหยิ่ง ผู้ที่หยิ่งจองหองเขาจะมีความคิดแล้วก็เชื่ออยู่เสมอว่าเขาดีกว่าผู้อื่นเขาเก่งกว่าผู้อื่นเขามีความสามารถมากกว่าคนอื่นและเขาฉลาดกว่าคนอื่นดังนั้นผู้ที่มีความเย่อหยิ่งเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับคำแนะนำ แล้วก็จะไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นและนั่นจะทำให้เขาไม่สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ นะคะและในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่16ข้อ18ได้กล่าวถึงผู้ที่เย่อหยิ่งจองหองว่าความเย่อหยิ่งเดินนำหน้าการถูกทำลายและจิตใจที่ยโสนำหน้าการล้ม พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ตรัสว่าให้เราดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจนั่นก็คือยอมที่ ในการที่จะเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าและให้องค์พระผู้เป็นเจ้านำเราในทุกๆสิ่งยอมรับคำแนะนำจากพระวจนะของพระเจ้าและยอมเปลี่ยนแปลงตนเอง และเมื่อมีผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณตักเตือนผู้ที่ถ่อมใจจะยอมรับและเชื่อฟังนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าในบทพระธรรมสุภาษิตบทที่15ข้อ33บอกว่าความถ่อมใจเดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ พี่น้องคะ เมื่อพระเจ้าทรงเลือกแล้วก็เรียกเราให้เป็นบุตรของพระองค์ พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่ดีเลิศในชีวิตของเรา ไม่เพียงแต่ให้เราได้รับความรอดและได้รับความรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น แต่พระองค์ยังคงมีพระประสงค์ที่จะให้เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ นั่นก็คือทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น สำแดงความเมตตาและดำเนินชีวิตไปด้วยความถ่อมใจ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกท่านค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ